สวัสดีสวีดัตเพื่อนๆครับผมวันนี้นะครับผมมี Ducati Monster แปดสองหนึ่ง นะครับ ปี สิบหก มานำเสนอนะครับผม โอเค คันนี้นะครับผมราคาขายนะครับ อยู่ที่ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน ครับผม ฟรีดาวน์นะครับ ย้ำนะครับว่าฟรีดาวน์นะครับคันนี้นะครับ ถ้าลูกค้าเครดิตดีนะครับผม โอเค ส่วนงวดนะครับ อ่า เป็นผ่อน สี่สิบแปด งวดนะครับ ไม่มีหก ไม่มี หกสิบ งวดนะครับผม โอเค ส่วน สี่สิบแปด สี่สิบแปด งวดเนาะจะตกงวดละ หกพันแปดร้อยสามสิบ บาทนะครับ ถ้าลูกค้าอยากผ่อนถูกนะครับ ลูกค้าก็ต้องดาวน์เยอะหน่อยเด้อ โอเค ทีนี้เรามาดูรายละเอียดของแต่งกันนะครับ นี่เลยครับ ก็จะมีตัว ตัวอ่ากันสะบัดเขาหรือเปล่าเนี่ย นี่เลย นี่ครับ ตัวกันสะบัดนะครับ แล้วก็มาดูตรงท่อนะครับ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นท่อ Arrow นะครับ นี่เลย อ่ะ ไง ตึงๆนะครับ แล้วก็มีอ่ากันล้มตรงนี้ด้วย โอเค นี่เลยสภาพถังครับ โคตรเท่ เนี่ย เป็นไง Ducati Monster อ่าฮะ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กันนะครับ ไมล์เท่าไหร่วะ อ๋อ ไมล์สองหมื่น สองหมื่นแปดหรือสองหมื่นกลมๆวะเนี่ย สองหมื่นแปด โอเค ไมล์สองหมื่นแปดนะครับ ผมย้ำนะครับว่ารถคันนี้นะครับ รถปีสิบหกเนาะ สองหมื่นแปดก็ไม่แปลกนะครับ ทีนี้นะครับผมเดี๋ยวเรามาฟังเสียงท่อกันนะครับเนาะ เพราะว่าท่อน้องเขาเนี่ยเป็นท่อ Arrow ท่อแต่งนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ นี่ นี่ เป็นไง เป็นไง โอเค เดี๋ยวเบิ้ลแป๊บนึง เดี๋ยวเบิ้ลแป๊บนึงโอเคครับ เป็นไงครับ หนวกหูแล้วสิ โอเค สำหรับรายละเอียดของทางร้านเรานะครับผม รายละเอียดของทางร้านเราเนาะ แป๊บหนึ่ง โอเค รายละเอียดของทางร้านเรานะครับ ร้านเรา ฟรีจัดไฟแนนซ์ครับผม ฟรีจัดไฟแนนซ์ ฟรีประกันรถหาย แล้วก็ฟรีค่า ค่าโอนรถ ฟรีค่าโอนพรบ อ่า รับประกันเครื่องยนต์สามเดือนหรือหนึ่ง หนึ่งพันกิโลเมตรแรก แล้วก็มีบริการส่งรถฟรีถึงหน้าบ้านนะครับ ในกรณีที่ลูกค้าไม่สามารถมารับรถได้หรืออยู่คนละอำเภอ หรือ หรืออยู่คนละจังหวัดนะครับโอเคสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่มาทำการจองรถกับทางร้านเรานะครับแล้ว กลัวว่าเอ้ยไฟแนนซ์กูไม่ผ่านเนี่ยกูจะได้เงินค่าจองคืนไหมได้นะครับผมร้านเราคืนเต็มจำนวนนะครับ มาลองจองดูก่อนนะครับค่าจอง ห้าพัน จ้ะ นะพี่นะมาจองไว้ไม่เสียหายพี่ถ้าพี่ถ้าพี่มาดูรถเองได้นะครับยิ่งดีเลยเนาะทีนี้ ร้านเราเนี่ยอยู่ที่ขอนแก่นนะครับร้าน B Pro Bike เนาะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับโรงพยาบาลกรุงเทพนะครับมาเส้นมะลิวัลย์เลยเนาะ อ่า โอเคทีนี้ก็ช่องทางการติดต่อเนี่ยเดี๋ยว เราจะ ทิ้งช่องทางไว้ตรงที่ ใต้คลิปนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากครับลาแล้วครับผม